สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ลาภปากจะพาไปกินฮาจิบังนะครับ กับเมนูใหม่ที่ดีเจอ้นเคยได้ลองกินเป็นครั้งแรกนะครับ เมนูแรกก็คือเอบะยากินะครับ เป็นไก่ทอดกับซอสเทริยากิครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตื่นเต้นมากก็คือโคโมคุครับ เป็นราดหน้าทะเลสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีผักเยอะแยะดีเจอ้นชอบกินผักนะครับ มีไข่ต้ม น้ำซุปกลมกล่อมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีในส่วนของไก่เทริยากินะครับ แล้วก็ add เพิ่มนะครับ เป็นซอสหมูแล้วก็ซอสไก่สับนะครับ มีคาราเกะครับ และที่ชอบมากนะครับก็คือคาโมนินั่นเองครับ เป็ดแบบรสชาติ gentle gentle ครับ เบาๆ ไม่เค็มเกินไปครับ ผมชอบมากเลยครับ แล้วก็เอบิโรครับ ข้าวผัดชาห้างด้วย ติดตามเพิ่มได้ที่ YouTube ช่อง ดีเจอ้นครับ